ขุดดิน
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แสง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกท่านค่ะ วันนี้คำเกี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางความฝันของแม่แสง ในโค้งสุดท้ายค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่แสงให้เลขแม่นมาก ตรงๆเลยก็คือให้50ให้วันเลขออกพอดีเนาะค่ะ วันนี้คำเกี้ยวก็มาตามต่อให้เหมือนเดิม ตามสัญญาที่ว่าจะตามต่อเลขแม่แสงให้เนาะ
ค่ะ
หลายๆท่านก็คอมเมนต์ถามมาเหมือนกันค่ะว่า ไปตามแม่แสงหรือยังได้เลขหรือยัง
อืม
อยากจะบอกว่า 2-3 วันมานี้ผ่านมาดูทุกวันค่ะ เมื่อวานก็ผ่านมาปิดบ้านไว้แม่ไปไหนมาคะ
แม่ไปที่ไหนเนาะเมื่อวานนี้ โอ้ไปดูวัว
อ๋อไปดูวัว
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
อ๋อค่ะ
มาไม่เห็นแม่
อ๋อค่ะ แล้วที่แม่บอกว่าแม่จะตั้งศาลเรียบร้อยหรือยังคะ
ค่ะตั้งแต่วันพุธน่ะลูก
อ๋อเดี๋ยวขออภัยนะคะแม่
ค่ะไอ จ้า
เอามานี่ยันลมมันตียันเสียงดัง
ตั้งแต่วันพุธแล้วก็ แม่ก็นอน ตอนค่ำมาแม่ก็นอนตั้งศาลวันพุธเสร็จเนาะ
ค่ะ
มันก็ค่ำ แม่ก็เข้านอนแม่ก็ฝัน
ค่ะ
โอ้โห ปลาไหลอะไรมาเกาะแขนเกาะขาแม่เต็มตัวไปหมดเลย ปลาไหลตัวเล็กๆสีทองสีดำ
อืม ค่ะ
ปลาไหลน่ะนะ
โอ้ค่ะ
แต่สีน้ำตาลสีอะไรน่ะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แม่ก็บอกว่ามันไม่ออกจากตัวจากร่างแม่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเอาช้อนมาเนี่ยหนูจะ ขูดออกให้หนูจะเอาออกให้
อืม
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ค่ะ
เป็นคนอ้วนๆผมสั้น
โอ้
แม่ก็เลยบอกว่าจะทำยังไงมันถึงจะออกมันเกาะแม่ติดไปหมดเลย แช่น้ำแช่น้ำในอ่างเขาว่าอย่างนี้
อืม
แม่ก็เลยนั่งดูในอ่างพอดีมันออกมาเต็มปลาไหลโอ้ยอีพ่ออีแม่จ๋า
ค่ะ ปลาไหลเต็มน้ำเลย
จ้า ดำไปหมดทั้งน้ำเลย
อืม
มีแต่ปลาไหล
ก็หลุดออกจากตัวแม่
จ้าออกจากตัวแม่
อืม
โอ้ยแม่ว่าอะไรนักหนาเนาะฝันนี่แม่ว่า
ค่ะ
แม่ก็กลัวเนาะขนหัวพองหมดเลยแหละทั้งตัวมันกลัวนะ
ค่ะ อืม
พอดีผู้หญิงเขาบอกว่าแช่น้ำแล้วมันค่อยละลายออก พอดีแม่ก็นั่งในอ่างน้ำเอาขาไอ้แช่ลงไปในน้ำปลาไหลมันก็มาเต็มในเท้าแม่นั่นแหละอ่ะ
อืม
แม่ก็เลยจะทำยังไงแม่ก็เลย คิดว่าความฝันของแม่นะ
ค่ะ
ปลาไหลเนาะ
ค่ะ
แม่แปลเป็นตัวเลขนะ
อ๋อค่ะ
ปลาไหลแม่ก็คิดว่า มันจะเป็น98หรือว่า84 85หรือยังไงนี่นะ แม่คิดว่าปลาไหลมันจะเป็น8หรือเป็น9นี่นะลูก
โอ้ อ๋อ
ให้ตีให้ท่านผู้ชมตีให้แม่ด้วย
ให้ท่านผู้ชมช่วยตีถ้าใครตีเลขเก่ง
จ้ะ ค่ะ85หรือว่า95อย่างนี้นะ เป็นปลาไหล
ๆอ๋อ เกาะแม่
ค่ะก็แม่โอ้ยไม่
อ๋อ
อุ้ยอะไรทั้งตัวไปหมดเลยลูกถ้าไม่แช่น้ำมันไม่ออก
84 85
จ้า
94 95
จ้า
อ๋อ
เพราะว่าปลาไหลแม่จะตีเป็นเลข 8 ไม่เลข8 ก็เลข9
เออ แม่ตีเป็น8 เป็น 9มันมาเกาะตัวแม่นะ
อ๋อ แล้วอายุแม่ล่ะคะปีนี้
อายุแม่มันก็57มาลูก
อ๋อ
57
จ้ะ
57แม่เกิด2511เนาะ
ครับ
แม่แสงให้ไปแล้ว57ที่ต่องวด
จ้ะ
อืมค่ะ ก็ อาจจะเกี่ยวกับแม่ก็ได้แม่ฝันว่าปลาไหล มาเกาะตัวแม่เกาะแน่นเกาะเต็มตัวเลยเ
อุ้ยถ้าแม่มัน ไม่แช่น้ำมันไม่ออกนะลูกอุ้ยพายุมาเต็มเลยเป็นล้านๆเป็น
ป็นปลาไหลตัวเล็กๆค่ะ จนแม่
เต็มในท่อเลย
จนแม่กลัวขนลุก
อุ้ยแม่ขนลุกตื่นขึ้นมาแม่ยังขนพองขนลุกอยู่
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้นอ้วนๆบอกแม่ว่า
จ้า อ้วน ผมสั้นตัวเตี้ยๆอ้วนๆ
มีวิธีที่จะให้แม่เอาออกได้อยู่ก็คือให้แม่ลงไปแช่น้ำ
ค่ะเขาบอกว่าแช่น้ำเนี่ยมันจะออกมันก็ออกจริงๆ แม่ก็แช่น้ำ
แล้วปลาไหลมันก็
ปลาไหลก็
ลอยเต็มน้ำ
เต็มมาลุมตัวแม่อยู่งั้นแหละแต่มันเกาะแม่ไม่ได้นะมันอยู่ในน้ำนะ
อ๋อ แปลว่าเลขนี้ก็คือต้องตีเลข
ค่ะต้องตีเลขค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่พอจะตีเลขได้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่อันดับแรกก็คือแม่แสงก็ตีประมาณนี้แม่ตีปลาเป็น8ก็ได้เป็น9 ก็ได้
ค่ะ เป็น9 ก็ได้เป็น8ก็ได้
แม่ก็เลยตีให้84 85แล้วก็95
จ้า
94
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอายุแม่ไปก็คือแม่โดนปลาไหลมาเกาะเต็มตัวเนาะก็เพิ่มไปเป็น 57 ปี
ค่ะ จ้า จ้าก็เสี่ยงดูค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็ลองดู
แต่ว่าตอนที่ นานแล้วเนาะหลายปีแล้วตั้งแต่ทำ YouTube ใหม่ๆอันนี้เล่าให้ฟังเนาะน้องสาวของคำแก้วอ่ะชื่อเดือนน้องเดือนเนาะเขาเคยฝันว่าเขาจับปลาไหล
อืม
จับก็7ปลาไหลก็เขาตีเป็น17เลขก็ออก7เอาเลขออก7117
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นว่าบางครั้งปลาไหลอาจจะตีเป็น1ก็ได้เพราะมันเป็นตรงๆยาวๆเนาะ
จ้า จ้า
แต่จำได้ว่าน้องสาวเคยฝันนะออก7117นี่แหละค่ะ ค่ะ
แต่ก็ลองเสี่ยงเลข
ค่ะ
แม่มันเกาะแม่นี่คือเกาะ
แม่แสงดู ก็
ทั้งตัว
อุ้ย
ก็เต็ม
เอาออกยังไงมันก็ไม่ออกมันก็มาอยู่งั้นแหละ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้แม่แช่น้ำ
น่าจะเกี่ยวกับอายุแม่
อืม
เนาะ
เพราะมันเกาะทั้งตัว
จ้ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เอาไปแช่น้ำก็เลยออก
ค่ะ
วันพุธที่แม่ตั้งศาลเสร็จตอนเช้า
ตั้งศาล แล้วก็แม่ก็บอกว่าวันที่ตั้งศาลที่เขยอีสานใต้บอกว่าอย่าลืมขอเลขเจ้าที่เนาะ
ตอนเย็นมานอน
แม่ก็แค่อธิษฐานขอและมาฝัน
ค่ะก็อธิษฐานเอา
แม่ไม่ได้จุดธูปตัวเลข
ค่ะ
ก็เลยไม่มีเลขมาให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าฝัน
อธิษฐานแล้วก็นั่นแหละมั้งคะฝัน
ค่ะ
ค่ะหรือไม่แม่ฝันเห็นปลาไหลเยอะแยะเต็มไปหมดอาจจะเป็นเลขต่องวดของแม่เข้าแล้วก็ได้
ค่ะ
ค่ะที่แม่ให้ไปตอน ต่องวดเนาะเดี๋ยวคำแก้วก็จะขึ้นให้ดูด้วยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มัน
ติดตามดูท่านผู้ชม
ค่ะอย่าลืมว่าแม่แสงนี่ฝันแม่นมากๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมแล้วก็มีเลขอีกหนึ่งตัวที่งวดที่ผ่านมาแม่ให้แล้วยังไม่ได้ออก
ค่ะ
แล้วเลขแม่นะมันจะตามมาออกทีหลังตลอดก็คือเลข98
ค่ะเอาตัวนี้แหละ
ที่แม่บอกว่าเห็นไว้นะเห็นในใบตองอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันไม่ออก
มันมาออกทีหลังั
ม นไปออกเลขไอ้แย่ไข่มดแดงที่แม่ตีเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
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 อัน เลขที่แม่ให้ตอนต่องวดเนาะค่ะ98 98ที่แม่ให้ตั้งแต่ต่องวดเลย เลขเก่าของคุณแม่
ค่ะเผื่อมันออกทีหลังค่ะติดตาม
ค่ะ ของคุณแม่เขาเคยเป็นแบบนี้มานะคะเท่าที่สังเกตดูนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้อีกหางนึง
ค่ะ
ค่ะวันนี้แม่กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
แม่ก็ไปทำคอกวัวลูก
อ๋อแม่ทำคอกวัว
คอกไก่คอกวัว
มีวัวกี่ตัวคะแม่
7 ตัวแล้วค่ะ
อ๋อ7 ตัวแม่แสงทำคอกใส่วัวอยู่เนาะค่ะ
จ้ะ ไก่เขาเป็นร้อยๆกว่าตัว
เลี้ยงไว้ขายเหรอคะไก่
แม่ก็ไม่ขายเลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละถ้ามันตายเครื่องกินแม่ไม่กล้าทำ
ไว้ อ๋อ <laughs> ค่ะ ก็เลี้ยงไว้
จ้ะ
ค่ะ
ก็เรื่องราวความฝันก็มีประมาณนี้
ค่ะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะในงวด
ค่ะ
16 สิงหาคม 68 ความฝันของแม่แสงคำแก้วก็มาตามให้เรียบร้อยแล้วค่ะใครที่รอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอให้ออกตรงๆปังๆอีกแต่เท่าที่ฟังความฝันเนี่ยมันเป็นฝันที่ดีมากๆค่ะแม่แสงอาจจะได้โชคอีก
ค่ะ ค่ะ โอ๊ย แม่ขนลุกเลย
<laughs>
แต่บางคนตีปลาไหลเขาได้เอง
แล้วก่อนที่แม่จะฝันแบบนี้แม่ได้ซื้อเลขไว้แล้วเหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้ซื้ออ่ะ
อ๋อยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่อะไรเลย
จ้า จ้ายังไม่ได้เลยเงินก็ไม่มีในถุง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อ
ค่ะก็
ทำบ้านก็เสร็จหมดเลยเงิน
มีประมาณตอนนี้คุณแม่รีโนเวทบ้านใหม่ทำหลังคาบ้านใหม่เนาะค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหาเอาใหม่เนาะเงินเนาะ
จ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละงวดนี้แหละสิปังๆเนาะค่ะ
สาธุสมพรปาก
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้วันนี้คำแก้วกับแม่แสงก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ